สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาแนะนำครับวิธีการเติมลมยางนะครับ ยางแต่ละยางจะเติมลมไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่ายางรุ่นนี้นะครับ สองสองห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นี้ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูยางนี้นะครับ รับน้ำหนักได้เส้นละ หนึ่งพัน กิโลกรัม หรือว่าเส้นละ หนึ่ง ตัน รวมสี่เส้นก็เป็น สี่ ตันนะครับ แล้วก็ ยางรุ่นนี้นะครับผม จะเติมลมที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับก็จะมีบอกอยู่อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด พี เอส ไอ นะฮะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับว่าค่าที่จากโรงงานเขาเติมมา กับล้อนี้นะครับ ความดันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่จะเท่ากับตัวนี้หรือเปล่านะครับ ความดันตัวนี้นะครับเป็นความดันของยางที่เหมาะสมกับยางรุ่นนี้นะครับ ถ้าเติมเยอะกว่านี้ก็ได้ครับ แต่ว่า ดอกยางนะครับ ตรงกลางนะครับ มันจะบวมออกแล้วมันจะหมดเร็วกว่าปกตินะครับ ค่ามาตรฐานของยางตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด พี เอส ไอ หรือ สี่สิบเจ็ด ปอนด์นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะปรับไปที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ สี่สิบเจ็ด อ่ะลองดูนะครับว่ายางตัวนี้ จากโรงงานนะครับ เขาจะเติมลมมาให้ความดันที่ สี่สิบเจ็ด หรือเปล่า ครับ อ่า ครับ แล้วก็ ดูครับ สี่สิบเจ็ด เป๊ะๆเลยครับผม เนี่ยครับ ยางตัวนี้นะครับ ความดัน สี่สิบเจ็ด นะครับ นี่นะครับ ตามนี้ นะครับ ท่านใดที่ซื้อยางกับผมไปแล้วไม่รู้ว่ายางของท่านนะครับ เติมลมที่เท่าไหร่ก็สามารถที่จะ ดูตรงนี้ได้นะครับ ก็จะลดลงกว่านี้หน่อยก็ได้ครับ นะฮะแต่ถ้า ยางรุ่นนี้เขาจะมี standard ของเขานะครับว่า ความดันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่โอเคครับอันนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อท่านที่ยังไม่รู้นะครับ โอเคครับผม ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ